สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นะพบกันวันนี้ก็เป็น วันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2564 นะครับ ก็เป็นการทบทวนนะครับบทเรียนที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะจากคราวที่แล้วเราได้พูดถึงการปกครองของไทยกับประเทศอื่นๆนะครับวันนี้เราก็จะมาทบทวนต่อในเรื่องการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนนะครับ การพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนคือการพัฒนาที่ความเป็นประชาธิปไตยนะครับมากกว่ารูปแบบหรือโครงสร้างนะที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยนั่นก็หมายความว่าการที่เราจะพัฒนาประชาธิปไตยให้มันมีความเจริญก้าวหน้านะสมบูรณ์แบบเนี่ยเราก็จะต้องพูดถึงรายละเอียดนะรายละเอียดต่างๆอย่างเช่นความเสมอภาคก็ดี ความเป็นอะไรเป็นประชาธิปไตยโดยมีสิทธิเสรีภาพนะ คือทุกคนก็ฟังเสียงข้างมากหรือฟังเสียงส่วนใหญ่ แล้วก็มีการเคารพเสียงส่วนน้อยนะก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอถือว่าเป็นการทบทวนนะครับตั้งใจดูนะครับจะได้มีความรู้จะได้จำได้นะครับพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับคุณครูประสิทธิ์ชัยศิรินะครับในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นม.3 วันนี้ครูนำเสนอเรื่องการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ปัญหาและอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของไทย เรามาดูประเด็นปัญหาและผลกระทบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศไทยมีดังนี้นะครับที่ครูสรุปได้ 1. ระบบอุปถัมภ์ประเทศไทยจะยึดระบบเครือญาติมีระบบอุปถัมภ์มากมายนะครับ ถ้าใครไม่มีเส้นก็ไม่สามารถทำงานได้ 2. การที่ประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจหลักการที่แท้จริงของการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็คือส่วนใหญ่ก็ยึด ตามเพื่อนหรือดูตามข่าวสารต่างๆเช่นการออกไปชุมนุมก็ตามกระแสข้อเรียกร้องต่างๆครับไม่รู้ว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงคืออะไร ข้อ 3 การยอมรับในระบบอาวุโสมากกว่าการมีความรู้ความสามารถของบุคคล อันนี้ประเทศไทยจะใช้หลักผู้อาวุโสทำให้ ผู้อาวุโสของประเทศไทยนะครับคนที่เกษียณอายุราชการมาแล้วยังมาลงเล่นการเมืองเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือเป็นนายก เทศมนตรีนายกอบต.หรือนายกรัฐมนตรี ซึ่ง ปกติต่างประเทศนะครับเขาจะให้คนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้นำบริหารกันแล้ว ข้อ 4 การไม่กล้าแสดงความคิดเห็นของประชาชนประเทศไทยส่วนใหญ่จะนิ่งเงียบ และก็ จะตามกระแสนะครับไม่กล้า ปะทะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่เหมือนต่างประเทศที่กล้าคิดกล้าแสดงออกข้อ 5 ปัญหาเกี่ยวกับวิธีคิดหรือความเชื่อต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยข้อ 6 ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอันนี้เห็นชัดเจนนะครับตอนนี้ ยิ่งมีสถานการณ์โควิด ทำให้ประเทศไทยแต่ละคนครับมีตกงานเยอะแยะห้างร้านต่างๆต้องปิดตัวมากมาย ข้อ 7 ปัญหาจากการเมืองที่ไม่เข้มแข็ง พรรคการเมืองของเรานะครับไม่ค่อยเข้มแข็งเพราะว่า ส่วนใหญ่ ไม่มีการเกาะเกี่ยวอำนาจโดยการยึดอุดมการณ์ที่แท้จริง ทำให้การเมือง ในประเทศไทยนะครับไม่มีความเข้มแข็งเพราะว่าพรรคการเมืองถ้า หมดอำนาจก็ยุบพรรคไปทำให้ไม่มีพรรคที่แท้จริงเหมือนต่างประเทศซึ่งเขายึดติดกับชื่อพรรคมาตลอดเหมือนกับสหรัฐนะครับมีแค่2พรรค ประเทศอังกฤษมี4พรรคแต่ประเทศไทยนะครับเปลี่ยนพรรคไปตามการเลือกตั้งแต่ละสมัยไม่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แน่นอน ข้อที่ 8 ปัญหาการนำเสนอข่าวสารที่ไม่เป็นกลางของสื่อมวลชนอันนี้เราจะชัดเจนนะครับเวลาฝ่ายไหนเป็นรัฐบาลก็จะใช้กระบอกเสียงของรัฐในการปลุกระดมมวลชนต่างๆตอนนี้ยิ่งมีจานดาวเทียม ของกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆทำให้ กลุ่มผู้ชุมนุมของแต่ละฝ่ายยึดและก็ฟังแต่ความคิดเห็นของสื่อมวลชนฝ่ายตัวเอง ทำให้เกิดปัญหา ทางความคิดของประเทศคนในประเทศไทยนะครับมีการแบ่งแยกออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ความขัดแย้งตามความคิด มาจากการนำเสนอข่าวสารของฝ่ายตัวเองนะครับ ข้อที่ 9 การยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารของกองทัพ ที่เราเห็นชัดเจนนะครับประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญหลายครั้ง ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยล้มลุกคลุกคลานเพราะว่ามีทหารเข้ามาเกี่ยวข้อง ทหารอาจจะอ้างว่ายึดอำนาจเพื่อยุติปัญหาความขัดแย้งของคนในชาติแต่เมื่อเข้ามาแล้วก็ทำให้การปกครองประชาธิปไตยหยุดชะงักไปนะครับทำให้ประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ข้อที่ 10 ปัญหาการชุมนุมประท้วงทางการเมือง จริงๆประเทศไทยนะครับมีการชุมนุมบ่อยครั้งที่สุดในโลกเพราะคนไทยมีความอดทนต่ำแล้วก็มีการปลุกระดมได้ง่าย ทำให้ เรามีการเลือกตั้งบ่อยครั้งนะครับ สำหรับประเทศที่จะมีประชาธิปไตยที่มั่นคงต้องมีการเลือกตั้งน้อยที่สุด ต้องให้รัฐบาลอยู่ครบวาระถึงจะเลือกตั้งใหม่เหมือนกับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับประธานาธิบดีเขาอยู่ครบวาระ4 ปีถึงจะชอบไม่ชอบก็รอให้ครบวาระถึงเลือกตั้งใหม่แต่ประเทศไทยไม่มีนะครับถ้า ขึ้นมาแล้วไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ปลุกระดมมวลชนมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อเลือกตั้งมาทีไร มาฝ่ายไหนขึ้นมาก็ต้องมีผู้ชุมนุมมาต่อต้านทุกครั้ง แนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาสู่การพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนในประเทศไทยครูสรุปได้ดังนี้นะครับ 1. การฝึกให้มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยจนเป็นนิสัย 2. การไปใช้สิทธิเลือกตั้งของประชาชนต้องยึดที่หลักการมากกว่าตัวบุคคล 3. การไม่สนับสนุนและต่อต้านการซื้อสิทธิ์การขายเสียง 4. ประชาชนต้องพยายามเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองในรูปแบบต่างๆที่รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้ 5. นักการเมืองต้องลงพื้นที่รับฟังปัญหาที่ประชาชนได้รับผลกระทบและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน 6. รัฐบาลต้องมีการบริหารงานอย่างมีธรรมาภิบาล และคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ 7. สื่อมวลชนควรวางตัวเป็นกลางทางการเมืองและให้มีอิสระจากอำนาจรัฐ 8. สื่อมวลชนควรเป็นตัวแทนภาคประชาชนในการนำเสนอความคิดเห็นของประชาชนที่มีประโยชน์ต่อสาธารณะ 9. การแสดงความคิดเห็นในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไลน์ หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆต้องไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น 10. ต้องมีการตั้งเครือข่ายในสื่ออินเทอร์เน็ต หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อรวมพลังสร้างสรรค์ประชาธิปไตยของไทยและปฏิรูปประเทศอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้นะครับครูมีชิ้นงานให้เรียนทำ1ชิ้นงานนะครับ ให้นักเรียนบอกปัญหาและสรุปอุปสรรค ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ประเทศไทยไม่มีการพัฒนาด้านประชาธิปไตยคนละ1ปัญหาให้เรียนเลือกคิดเองนะครับไม่ต้องดูของครูก็ได้ พร้อมวิเคราะห์รายละเอียดประเด็นปัญหานั้นๆและเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้ประเทศไทยมีการพัฒนาในระบอบประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน สำหรับงานชิ้นนี้ครูก็ให้นำเสนองานให้ฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในห้องเรียนคลาสรูมเพื่อนำเสนองานนะครับขอบคุณครับ
อ้าวเป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนเนี่ยถ้าหากว่าเราจะพัฒนาจริงๆเนี่ยเราก็จะพูดถึงการบริหาร หรือหลักการบริหารเนี่ยเขาบอกว่าการบริหารอย่างมีธรรมาภิบาลนะครับคือใช้หลักบริหารโดยความโปร่งใส นะแล้วก็ยุติธรรมนะตรวจสอบได้มีความจริงใจนะแล้วก็คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือว่า คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยเป็นหลักนะครับรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นหรือรับฟังความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่นะมันถึงจะเกิดความยั่งยืนแล้วก็เกิดความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเรานะครับนี่รายละเอียดต่างๆก็ตั้งแต่แรกนะก็ถือว่าเป็นการทบทวน ครั้งที่2นะครับก็ขอให้นักเรียนได้จดจำตรงนี้ไปแล้วก็ เตรียมทำแบบทดสอบนะครับ Google Form ที่กำลังจะให้ไปนะครับ แต่ส่วนของเก่านั้นนักเรียนช่วยทำให้เรียบร้อยด้วยนะครับ5หน่วยที่ครูให้ไปตอนแรกเลย ตั้งแต่แรกไม่มียังไม่มีเพิ่มเติมเข้าไปนะ แต่ขอให้ทำให้ครบให้ดีทั้ง5หน่วยนะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมอีก4หน่วยนะครับ เป็นทั้งหมด9หน่วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบ จะเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ